ไรเดือดเลยเดือดเลยเดือดเทะนังรอยนี่เก็ามมีของกินเดือดด้วยนังรอยมีของกินไรสองฮอลลานเพิ่มมาลามาอยู่น้องกันสองน้อยกินอะไรเขาก็ไปยาอยู่น้แล้วให้เอานอนนี่หามันก้มเลยยาไให้ยาทิมเทือเทปอัวเรนยาทิมเทอเทืตดวเรนทิมคอยให้ทำทิมให้อยาทิมจะใช่หนุอะไรก ลูกน้องลอยกีนทอาคุยแม่สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะบัวเอฟซีพังลาวพังไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะมาพบพ่อกับช่องบอจอยซานเอลเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเนาะ วันนี้กลับมาหาทาง,ง 9, น้องลอยพี่เก้าพี่น้องเลยเนาะอยู่ที่เฮือนชิริชานพันอีกแล้วพี่น้องเนาะผักกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเอลยไปคุเมียเจ้าเนาะคุณแม่แม่บ้าคุณของพูดบ้าจริงแกก็ตัวที่จริงมาได้ตัวได้คุณอของโหลดแค่ของคือบัตรถือเอตัดรูปมาละแชอารูปแล้วกันอ่ะหยอกพูดของตัวที่ชอบ

แม่ลวอะไรกินัขี้เอาหกไแ่หลักกินขี้เป็นน้องคนนี้นะเเอาแล้วเจ้าคือปลาเห็นลูกเจ้ากินขี้ฉันเอาคอยปรางถุยถเช้านี่แปลงเห็นเอิดเซยนอนเก่งยังฮันเลยโอ้ยกินหัขี้หัวลูกคอยกันกินยำแบงยำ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 มันกินขี้ควยบ่ ơ ừ. Chào bao nhiêu đi mươi đi Ê chị mươi hai mươi hai mươi hai Bạn mươi Ôi hai mươi hai chưa mươi chưa hai mươi hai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 mà hai Chị mươi ăn hai hai mươi hai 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 Phải

ไปคุดกอนเดี๋ยวจะไปทำหลังปิอับเรกแป้งเอเ่ยวิซิอุยได้แล้วนี่ยังงูยิ้มแทบบุญมีมาหนีิฮะมันอยู่บ่ได้มันหนาวเนาะลูกกับนงเสื้อให้ยกันสั่นลมมนหนาวนะเอ่ได้ <c oughs> นหนาวนะเอาเกิดให้ลูกดินมาหน่ย้อยน,น้อยนี่เพื่อนมันเพื่อนทิมทิมจปให้ลูกดิน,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 นเกิดเนอไม่ได้ เฮ็ดเนื้อได้มีตามทำมันสั่นเนื้อไรกีเจงให้ปล่อยไปเฮ็ดกอกใหญ่ใหญ่อีกแล้วเมนดีบ่ตั้งเลยตะกี้เจ้าหางกับย่าชูบ้างนึงดีบ่ยาดแตะกี้เห็นเขาเห็นเขาว่าเล่ามาตะกี้ทิ่มโดนกอกยาดสิไงคอยยินิ้วซีเขาหมิ่นยิงเขามาว่าเจ้ายอมครับเจ้ายอมครับว่าเจ้าชูยาอยู่เห็นว่าเลาก็จะไล่เขามาทิ่มโดนวะเมนบอก vâng khỏe vâng kìm chị nè vâng Hàn Hàn nè ngay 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 nè, nè, nè Nè ngay nè ngay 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 เรื่องหลังนี่เนาะมันมีคนยูเนาะเอาไว้เข่าชื่อเอาไว้เข่าคนเอาไว้แบบบุฟเฟ่เดี๋ยวไปกินก็มีอย่างไ่เนาะไปเจ้าเห็ดนะคือไฟตักไปด้วยกินไปด้วไก่จะกินยังไงแล้วไก่ก็ขึ้กินแบบน้ำมันน้ำมันมันอิ่มเลยมันกินลงไปชาชายเพื่อคนจะกินเลยบุฟเฟ่แห่งอันนี้ว่ะเจ้าเห็ดแบบได้เหลือก็กินนะบนเหลือแล้วก็แล้ว người thân bể, cài thân mãn cối với những lần thăm thắng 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 เดี๋ยวข้างหน้าหบูมีบ่บ่ได้เดี๋ยวเดินดุดใหม่ได้บ่มีบ่บ่มีนะเท่านี้ก็ไม่จะรอเชื่อเพิ่มเห็นคอยไปิดุดก็ได้ฮะทำเจ้านะเห็นเนาะขึงคลองคอ้ขึงคล้องว้าวคืออะไรเนี่ยเพราะอะไรเนี่ยเมฆ่าเขาเล่นจุดสวดอยู่คือบกุดแน่ตอนเช้านี่ชุดสวดจุดสวดพาย C L ลูกคอหัวยาวเลยหัวไปตูเไปเลยลัวได้เนาะผืมบัเห็นออกเจ้าผัวหัยนี่อ่ะแน่วิมีหัวเอา บอกัวเฮ้ยจะเอาลูกเลิกคอยคุดจิโร่ยไปน้ำโคกเ่าต้องย่าดเราํำไปน้ำน้ำนะจังย่านเ่เห็นหัดพั่วอาเฮ้ยเดชเดเอเดชเอเมนพวมิฟีว่าโอ้ยนั่งโอยเฮ้ยเจ้าเก่งขึ้นอ่กบเขาเอาเียงเขาด้วยนี่เก่งนไว้พวเพิงวเพิงเขาเนเล่าเฉลร กัแถวไรเนี่ยอยากว้าเ่น,ะเ,นนะเดี๋ยวก็ว่าลูกอยากกินนมเลาน,นะน,นั้นเอาไปเอามานะกินนมเป็นปีดิเน้อเนี่ยเนนี่นีน่คืวาเข่ากับหางกระป๋อนมื่อกีนน้นี่เนาะหางกระปอ๋อลูกว่ได้ยากให้กิน ยา yeah, yeah. มันยาลม่ได้ย้ำวาอมสิอ่อนบอกคพอดีบอกเลยพอดีบอกอ้าวน่วน่อย่กินนมบ่มาดิมีเอ้ยเด็กกินนมบ่เอ้า

เงินจังอยู่นี่ลอไก่จังโอ้โอออน่แน่แน่อาะเนียไก็อยู่มันแล้วองทอแทเลยแทงทองทององทอ่อออง่ององอ่ทอองทองออ คืนนี้เฮฮขณะไปยงตันไก่ได้ยังครบซ่องโตไอ้ยิงคืนนี้บอกบอกคืนนี้มาเห็นมาเห็นมาคืนนี้หน่ะม่ได้มาเลยมาได้มาเลยเมื่อก่อนน่ะไปยงบอกเมื่อก่อนไปเะยงได้ช่องโตนะเอาไปใช้กบลกินเลยกินบอกม่ได้ขายบอกเขียนเลยพอได้บอกเขียนนี่ได้เขียนไปใช้บัตรเขียนนี่พูกคอยขายขายขายชื่อกินเหล้าขายชื่อเหล้ากินชื่อกินเหล้า ือกินเหล้าชื่อเหล้ากินมันว่าเออคอยมือมือได้คอยไปเยืองคอยอยากกินเหล้าอ๋อไปเยือนี่กินเหล้าแล้วมีเงบอกหลับจ้างมันเห้าเลยแค่หลับจ้างคอยนี่มือนั้นมือนั้นเจ้าว่าผัวเจ้าไปเกี่ยวข้าวเจ้าโมโหเจ้ามาผัวเจ้าไปอุ่นโอมโาใช่ไปใครเอาไปเพื่อนดีนะทูกข่อยเมือพวกบ้านพรามีไรเห็นัวเจ้าอยู่ผู้เนาะเออ เจ้าว่าผัวถามว่าผัวไปใช้ไปเกี่ยวเขาอ๋อมันว่าอยู่ขอไปเกี่ยวเข้าแต่ตัวเจว้าเชื่อใช่เนาะสักแล้วอ,อย่ามันตัวแล้วว่าบอกขอเดี๋ยวผ้วก็กัแต่ละมือเจ้าแต่ละมือนี่ยเจ้าถามป้าเจ้าถามลุงเจ้าอยู่ว่าว่าไอ้กึงไปห่อนหน้าจะดีอยู่บ่าจะถามบ่กควรจะามเอา้าเนาะ <laughs> ต้องถามแล้นั่งเกล้วเราไปคูมือคูมือคมือวัดไปห่อนย้มเข่าแล้วแล้ววัดเขาบอกเขาเข่าให้ได้ของแนวเราไปบริห่อนหน้าเขานา,า,นานนะบ่จอยเร่เออ คอยไปเกี่ยวข้าวลุงสาหม,มื่นสีหมื่นว่ะคอ,อยได้ไดบ่ะูรเข้าวันไม่ได้เห็นวานนี้มาตัวเมียว่าไปเกี่ยวข้าวมันตัวก็เป็ดนะคนแบบนั้นตัวก็เป็นบ่เป็นมดขลบก็บเป็นเจ้วยวก็เชื่อเล่าว่คอยเชืออดลี่มันบ่ะเชือ่อดีหนอเลย,ยคอยไปเกี่ยวข้าว กินประันได้ไวเกินกินด้วยนั่งลอยได้ลงพอนะมันเมื่อจะนั่ก็ข้ามุ่นตังเมื่อเกี่ยวเขาครับขําเหยืดพุ่นทํามเือนเมื่อเลยตังเมือมาเห็นหน้าตามันมาเห็นมาิบขาบอนอย่างเดียวริบขาบอนอย่างเดียลูกได้ไเอาช่ยเจ้าเลยมวยอรการมาสนใจซ้ำมาสนใจเขาลูกมาสนใจแล้ว Ừ. mà xuân mà xuân bảy mh ao xoài mh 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 con mh con mh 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 ấy đó mh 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 lên mh mh này mh mh phục mh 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 ุณเพ่งเคยไปยูวอซัมเคยปะอ่าแต่ว่าโดนจับไปแบบแพงเนี่ยยันว่าอ่าเมียเ,เขาใจว่าัวนี่ไปเกี่ยวเข่าพวมือโ,หโหูดจริงมันไปบ่ฮหอดซะนะนั่นเกี่ยวกัไปหารับจ้างทั้งอื่นแล้วไรเงินมาเแล้วแบบไปชื่อกินเหล่าแบบนี้นอกไปจ้อยมาได้ห,หายขอเลยถ้คข,ขายกบตะนันเลยพอไปเห็นซําเง,งินท่านพอเห็นเลยมันเอาขายแล้ว เอาตัวเองมาให้เฮ็เมียช้ำไปไปเห็ดช้ำเงินค่ะคอยถ้าหายหายกลบตอนนั้นเขาไปเห็นหั่เงินช้ำเฮ็ดหั่เงินเลยมันเอาเอาตัวเองมาให้เฮ็ดคอยช้ำไปเออเมียคอยเอาลูกคอยให้มาให้แซ่แซ่ไปได้ถามบ่ใช่บ่ไปได้ถามนี่บ่ให้ก็บ่ถามอีกบ่ให้ก็บ่ถาม มันหายคอยเอาทำให้หายดีจ้คอยเวบนั่ได้คอยก่อนไปถามเอามาเงินคอยเจ้าใครกุกใครคอยนี่โอ้ยมองเดือดได้แบบไหนดิเดือดไรมาถามเลยมาถามมาถามเราทำใครคุกในในในใครคุกสามชีบมาหายคอยซ้ำ ใส่กระตุงหันนั่นแหละใส่ใกระตรงุใตงใส่กระตุ้งมาเลยใส่กระตุงมันมาเงียบเราขายกุบเงีนเย <c ười> น,มนมาเลยเงียบเงียนเราหมดเลยเ<อ>งินยังผัวเด้ออย่าทำไปเมียหลักเอาเงินคอย,ยอพูยังเเงินน้ำผัวนะนี่เนะเงิงนไ่นน้ำผัวน้ำผัวเงินผู้ใหญ่เอาให้กับว่นเงผัวบอกไม่คอยตอนนั้นคอยหันยังเร็วเตี๋ยวเซลยวเลยเสียแล้วเซล๋ยหัน โซดาเซลเมนมืดบ่เดี๋ยวนี่นี่ยมืดอยู่มืดมืดแล้วเสียแล้วเสียแล้วเสียหึงปานไหนมันตกเตชังชี่หันหอดอยู่ตลาดพุ่นเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลงมาได้น่นะอู้แต่เพื่อคอยขึ้นมาหันอยู่เพื่อเตชังชีมันเอาไว้หันมันจะตกอยู่ตลาดหันเงียบเลยตกลงกลางตกเอียงตลาดเรียบร้อยเรียบร้อย แล้วมานีเขาอยู่หมืดอะไรหมืดนี่อะไรอยู่มืดบ่ตองอยู่มืดเ้าบอยยานบ่ต้องคำต้องคืนมาเขายากแหละเขาไปนอนยู่คืนยืช่างทันมอคืนนี่กันอลไคืนนีไปนอนยืนช่างบอคืนบอกลูอาน้ำทันไปไปนอนยืนน่ะยืนนไม่เอน้ำเหมือนเรามาจากทางพุ่มิงจากปากน้องอะดับดีบ่เล่าเราบราไปพูดจักบ่พูจักซ้ำแค่นั้นเาไปรบอก กับหากันเป็นคืนนี่นะเบิร์กบอกก็อยู่มืดนคืนที่บอกหากก็เป็นตามถือซี่ถือเลยตามซีเธออะไรเออขอขอบะไรบอกว่าเราวยังว่าเราให้ย่านว่าเราให้แววจำไว้ว่าเราวม่จกแล้วกำนันทนแล้วเอ็นยังไปคือแตกแทนนี่พวกหอยไปเจียวข้าวเมื่อไปเจียวข้าวมันเป็นได้แต่เชียวน่มันตกเตะฮือนนะว่าวเลยลงแต่ตารางพื้นหอดตารางเตะมัดเฮ้ยุ้ย าขึ้นไห้ <dem ont S 2> หลังกาก็มาตกผู้ไห้เนาะเรตตกผู้ไหวใช่ไหมันกะตกเลยยามลมเนาะลบมี่พัดแหงแหงวงวแม่เนี่แล้วไปฟ้าไววอยู่ดิ็นบอกตกเหนขณคืนนี่มันตอนนั้นเป็นปลาไว้ยามฝนมันมาตกมาอย่างขณะมืคืนนี่คอยยู่มืดอใไรคอยเรตกาดครวมคำสำหรับอปดูคนคอยประกางมีตัวเซียวแล้วคอย ออยู่อยู่เรือนพวแเมนเห็ดเป็นแผ่นอยากได้โซลาเซลใหม่บ่บ่แล้วไนแผ่นไมเห็ดเน็ตซีบ่เป็นแผ่นอยากได้โซลาเซลใหม่ไปแจักอันนี้ว้าวคอยเนาะยันว่ามีมวยยันว่าพวกคอาเม่ไหร่ตกกระโปงมันตกเยันว่านั่งลอยมีมวยเบื้องเจ้าโซลาเซลใหม่ก่อนแบบตัวเอฟซีบ่นั่งก็ไปเรื่องจริงบ่มไปตกไหนยังไปตักน้ำคอยฮัน ไปตต่ไหนเลยค่อยเห็นค่อยเห็นมันอยู่อยู่ตระลงเพิ่ยอดหรือเ่าอยเห็นได้ด้นีง่อยเห็นอยู่ตระลงเพิ่มค่อยเห็นอยู่ตระงคอยลิ้น้อยบ่้าบ้านี่ฮะบ่ได้เวียนมาไย้โกันม่เลยกันไามจะดีเาะเอาอีลิค่อยบอกอีล่ก่เบียนอิเนบะบอกลูกอ้ยันมามวยนั่งรออยากไรไป็ชราเชียวบ่บ่คอมันเลยเหตแบบนั้นเหตแบบนั้นขนาดผูค่ยบ่ มีเงินคอยเชื well ่อเอ็นเชืโว้เงินชืมัเลยเด้อนี่ยนานะลงเขาว่าคอยให้ได้ไปเอาเงินนํำคอยเขาว่าเมื่อเ้อตอกใส่ตะโปตอกบมวยอมตกอีกเมื่อเมันตกเห็ุแบบนั้นจะบอกยูตอนกลางคืนไหมคอยบอกคอยคนหายบอกให้เจ้าคอยคนหายจะจนให้ เจ้าะเซลซีอะไรคอกันไห้อ๋อเจ้าะเซลพี่นี่เจ้าห้เลยเลยเจ้าห้เจ้าวานนีไหก็ขอให้ผู้หันมาต้องใส่ตะปูอ๋อเจ้าจะมีเจ้าชิพเงินไหลบ่บอกอยู่ห่างโมหิตโเฮ็ดถ้ามันไปซะเออเจ้าเดือดใจบ่ยุ่งสมองใช่ยุ่งสมองยุ่งสมองเฮงมาโดยเฮยแหงขอตอนนั้นเขาไปกินข้าวเลยคอยนอนเลย ผิดทัเดียวใจเรื่องนี้ติดใจผิดใจไไปเท่ะเชลเซียแล้วเอยังติดมได้ผิดใจเหรอเดือดแท้เดือดจริงเดือดทีท่อนี้เห็นจับพวกคอยไปแล้วอยู่กับลูกขอนี้มืดมืดนี่เห็นได้ไหมย่านว่าจะโฮมเนี่ยใชะโฮมก็มี่มาเลยฉากคือบัชากมาเลก เชลเชลนี่ใค่เน่มันเจกันนี่เป็นกัรโคบนะว่าชอดเจงใช่ป่ะสิเหตานไปหานคือเพื่อเกลือจักแล้วหัวกันั้นมันว่าอุ้งเลี้ยวเขาเลี้ยน้ำเว่ยกันสิเหตุถ้าเจ้าของบาเล่เหตุนากระถาเล้วเขาเลี้วน้ำเนาะเลี้ยวเขาลุงตาเนี่แล้วอคอตองเหตุเรียกอันนี้ในปีเพิ่นว่าเรียกเจ้าของบาเลวไปทางอื่นบัด ไปก็ชงไรใครย้ยันตัวเจ้าแน่นาะ <c oughs> ยันโมเมนต์ไปนะเขาเจ้านะยันไปเด่นไปหัวไปบอก <c oughs> บอกตัวเมียวา่าไปเกี่ยวเข,าข่ากระเด็ดฮอดบ้านฮอดเทือนป้าแก่ฮอดเฉื่อยอยู่เพื่อนป้าจ <c oughs> ้ะแก่ฮอดเฉื่อยป้าไ้ให้ลูกป้าให้ไม่เอาลูกีิสิคนเดียวสิื่อเนาะแม<ะ>่ลูกกตกยังตกน้ำก็ตกไม้เลยจะเป็นยังเปลี่ยนไม่ตัวนั้นมาผีมนันไม่เบิดเลยมันบอดเม่เสรู้บอชไม่เสร เ,เป็นกินกินเหล้าแล้วมันหูกินเหล่าแล้วพวหูมันไม่ยงจะคองหูได้ปะาหันมียพูดโอ้ป้าเป็นมีอะไรล็บาทป้าล็อกนั่งโดยมันว่าเอเจ้านี้จะเป็นลูกชาวคอยมัาเป็นลูกชาวแต่พไยจะเป็นเมียใช่มัเมียเมียในยะปะนอยบบากได้เจ้ามันเป็นลูกชาวาชื่อโดเมนโบมันว่าแบบหนังจีนได้จ้่ยังเจ้ามีผัวมีผัววาว อื่นคอยพอเท่ามันเมาแล้วไปเจที่นะเจ้าที่ไม่เมาแห้งแถวนั้นมือนอ่ะ้ามันเมาแห้งนถวนี่น่ะเขาเมาคำจริงนะอันนี้น่ะเขาจัะจะคือคือเฮิมว่าเธอโน้ตคือคอยบริบอกเจ้าฮ่ะเจ้าเจ้าหายเขาเจ้าเจ้าเคยบอกเราให้บอกลาพังหรือเ่าแบบนี้วะคอยบริบอกว่าลาวันว่าอย่าบอกเลยบอลาหายคอยได้ non đọc mày mì mì bọc cho dám bọc <laughs> à. mì à cái đấy mà bọc mày bọc mày mìa bọc bao lâu? Soi coi. Thế mà, trao mà mày bọc chung khoái. Đúng. Bật bật bao lâu nào? bọc. Cám. Hả? Cám. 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 กัว,อ,วอยากเป็นพอเ่าเด้กลูกน่าหญ่น่าแต่เมืองเนาะลูกน่า,าหญ่คอยอยากเป็นพอเ่าคอยอยาก